สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ ก็จะเป็นนี่เลย ดาวรุ่งประจำ guild Player Shin สีฟ้านะครับ ตัวล่าสุดนะสำหรับจุดเด่นของชินตัวนี้นะครับ อยู่ที่เอกลักษณ์ของเขาเลย ความหวังของ guild จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคน และเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะทำการมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยครับ พูดง่ายๆเป็นตัว buff โจมตีที่ดีมากๆ เพราะว่ามันเสริมทั้งฝั่งเรา แล้วก็ลดเกราะของฝั่งศัตรูนะครับ ส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของชินนะครับ อันนี้เนี่ยก็มีอยู่แล้วนะ เมื่อชินทำการโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff อยู่ จะสามารถเพิ่ม damage ที่ตนสร้างได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ทั้งเอกลักษณ์กับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของชินเนี่ยบอกเลยว่า combo ได้ดีมากๆนะเพื่อนๆ ส่วน skill ใช้งานนะครับ จะเป็น skill โจมตีครับ skill แรกโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับ มีเอฟเฟกต์ปะทะที่จะโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายนะครับ แล้วก็ท่าที่สองจะเป็นการโจมตีแบบหมู่ที่มีเอฟเฟกต์จุดอ่อน ที่จะสามารถสร้าง damage ได้ถึง สาม เท่า ถ้าเป้าหมายติดเอฟเฟกต์ debuff อยู่นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ทั้งเอกลักษณ์วัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ skill เนี่ย มัน combo ไปทางเดียวกันหมดเลยเพื่อนๆ ติดอย่างเดียวครับ คือชินตัวนี้เป็นตัวละครยุคเก่านะครับ ค่า sub stat มันไม่สูง damage ที่ออกมาจริงๆเนี่ยมันก็เลยไม่แรงด้วยนะ ดังนั้น Player Shin ตัวนี้นะครับ หน้าที่หลักของเขาจริงๆเนี่ยก็คือ support นะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นในโหมดสามัญนะครับ โดยทีมที่ผมจะใช้ ผมจะมาเล่น comp มนุษย์ครับ จะมีเป็นรีวายนะครับ support sariel แดง ส่วน Player Shin เนี่ยผมก็ใช้ลิเลียมา support นะครับ โดยถ้าเราเอาลิเลียมา sup นะครับ มันจะช่วยเสริมอัตราต้าน critical ได้นะ แล้วตัวที่ สาม บันแสงเรียกได้ว่าเป็น core ของทีม comp มนุษย์เลยนะครับ ตัว support พี่บันผมก็เลือกเป็นทาเมียลแดงมาเลยครับ เพราะว่าบันเนี่ยน่าจะโดน aim เยอะนะ และสุดท้าย sup ตำแหน่งสี่นะครับ ผมก็จะใช้เป็นดูอิเจนนานะครับที่เอามาเสริมความสามารถด้านโจมตีให้กับทีมพวกพ้องเผ่ามนุษย์ได้นะ ถ้าเราปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเธอแล้วนะครับสำหรับอาหารที่กินนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาขอวัดไปเลยเพื่อนๆ จะกินเป็นอาหารพลังต่อสู้นะ เพราะผมคิดว่าถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะครับ แต่โอกาสที่เราจะโดนเปิดก่อนเนี่ยก็สูงเหมือนกัน เพราะสมาชิกในทีมนะครับทั้ง Player Shin แล้วก็ดูอิจนาเนี่ยค่าพลังเขาไม่สูงนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเคครับมาทีมแรกเรามาเจอ comp นางฟ้าเลยนะครับ โอเค comp นางฟ้าเนี่ยคือเขาไม่ติดเอฟเฟกต์ลดไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะ <laughs> ไมเอลนี่มันโกงมากเพื่อนๆไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตัดคิวนะครับ แล้วก็หวดไปก่อนแล้วกัน หวดไปสักหน่อยนะครับ เคลียร์การ์ดบนมืออ่ะโอเค เดี๋ยวผมเล็งเป็นมาร์กาเร็ตไว้นะครับ โอ้โห กินหลบมาซะด้วย อ่ะลองดู damage นะครับ <laughs> หกหมื่นแปดพันนะเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลย damage น่ารักมากครับ โอเค การ์ดรอบนี้เรานะครับ เอาจริงผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ โอ้โห ดูชินเรานะครับ จุกหนักมาก โอ้ my god บินเลยไหมเนี่ย โอเค ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย ก็ผมเล็งมาเอลเลยไหม จะไหวไหมเนี่ย ถ้าผมจะเล็งมาเอล เออเดี๋ยวผมใช้พี่บันนะครับ หนึ่งใบ เอ้ย ไม่เอาอ่ะ ผมไล่เก็บเป็นทีละตัวดีกว่า ไม่โลภครับ ไม่โลภ อ่ะ แบบนี้ครับ แล้วก็ขยับ แล้วก็หวดไปเลย ตายไหม แต่เนี่ยคือมันถอน
なんて汚ねえ真似だ。
ชุบไม่ได้ไง โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่ตายนะ อ่ะ กลับมาใหม่ ตาหน้าเนี่ย น่าจะตึงแน่นอนแบบนี้ โอเค บัฟนะครับ การ์ดรีวายเราเหลือแค่ใบเดียวด้วยนะ โอเค ลาก่อนพี่ชิน ไปครับ โอ้โห โคตรจะจุก <laughs> โคตรจะจุก มา ก็เดี๋ยวผมเก็บมาร์กาเร็ตก่อนเลยนะครับ เออ ต้องใช้นี่ก่อนนะ อ่ะ แบบนี้แล้วกัน ลองดูครับ ไหวเปล่าไม่รู้
冗談じゃね
เฮ้ย อาจจะไหวอยู่นะ ไหวไหม
え。残念。
อ่ะ โอเค
なんて汚ねえ真似。
ตายเรียบร้อย โอเคครับ เรียบร้อย มาร์กาเร็ต โอ้โห แต่เหลือสองตัวตึงนะ มา แล้ว debuff เนี่ย <laughs> เต็มหัวเลยตอนนี้ โอเค รีวาย ulti มานะครับ แต่รีวายผมอะน่าจะต้านไม่ไหวนะ buff ป้องกันมันหลุดแล้วนะครับ สอง turn โอ้โห แหกแน่นอนว่าแล้วเรียบร้อยครับ ไป เหลือพี่บัน โอเค เหลือพี่บันนะครับ เรามี combo บันอยู่ แต่ว่าลิสเนี่ยอลิส ulti เขาเยอะไหมเนี่ย เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมหวดเป็น Elizabeth นี่แหละ ผมว่าอาจจะเก็บได้นะครับ เพราะว่าไม่มี buff อยู่นะ เพราะอีกสองตัวมันมี buff ไม่ใช่อะไร ไปครับ
残念。
โอเค สบายสบาย อ่ะ เรียบร้อย มาครับ คราวนี้เหลือแค่มาเอลแล้ว อย่ารวมการ์ดพอ <laughs> ไม่รวมการ์ดนี่น่าจะได้อยู่ ถ้ารวมการ์ดแล้วอาจจะปิว มา โอเค สวยครับสวยไม่แรงมากใช่ไหมเดี๋ยวเขาเล่นเจนหน้าเลยเหรอ โอเคครับไปเรียบร้อย เรียบร้อยไหมอะต้องเรียบร้อยแหละ เจนหน้าทำอะไรได้ไหม อ่ะหวดไปก่อนสักทีครับแล้วก็ <laughs> อันติเลยไป บินทีเถอะ โอเคเรียบร้อยครับ
ここは俺に任せとけ。
พี่บันเดอร์แบกเลยนะ โอเคครับมารอบนี้เรามาเจอ เดี๋ยวทีมนางฟ้าคนเดิมวะเนี่ย ผมต้องทำอย่างไรหวดไปเลยแล้วกัน ไม่รอเลยครับเอออันแรกเขามีจำได้เขามีไอ้นี่นะเดี๋ยวผมหวดนี้ไปก่อน แล้วก็ตัดฮิว แล้วก็อ่ะใช้พี่บันมาร์กไว้ครับ จริงๆมาร์กไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่ะแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหการ์ด <laughs> การ์ดรีวายเยอะจัด ผมใช้สามใบซ้อนเลยได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมหัวสามใบติดเลยเพื่อนๆรีวายหนึ่งใบมันถอนรับได้หนึ่งอันนะครับใช้สามอันเนี่ยก็ถอนได้สาม buff นะ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนเราจะหัวตัวไหนดี เอาจริงคือทีมเราเนี่ยแพ้ทางคอมนางฟ้าโคตรๆนะเพื่อนๆเพราะคอมมนุษย์เนี่ยมันจะเป็น debuff stat เยอะนะครับ ก็โอ้โหนี่หวดไม่เข้าแน่นอนถ้างั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหวดลิสแล้วกันก็มาเดี๋ยวผมใช้แบบนี้ครับ หนึ่งนะแล้วก็รวม ตายไหมตายแหละตายไปเถอะ โอเคสบายๆครับ <laughs> โคตรแรงรีวายเอาจริงๆอ๋อใช่ตอนนี้มันมีกฎอยู่ด้วยนะเพื่อนๆมันก็ยังเป็นกฎเดิมอยู่นะครับโอเคเรียบร้อย
なんて汚ねえなり。
ตอนนี้ก็ต้องดูครับว่ามาเอลจะเก็บได้หรือเปล่านะแต่มาเอลโอกาสเก็บได้ก็สูงอยู่อะจริงๆโอ้โหอันติมาด้วย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวย ไปถ้าแบบนี้เราปิดเกมเลยเพื่อนๆผมว่าปิดได้ผมว่าปิดได้หวดแบบโต้งๆเลยแล้วกัน อ่ะไปแบบนี้ครับ
めんどくせえな。
เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะนะรีวายเราแบกได้อยู่แล้ว
を捧げよ。
โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับเจอทีมราชาเทพอสูรนะเพื่อนๆก็มาเดี๋ยวผมใช้รีวายเปิดก่อนเลยนะครับ เฮ้ยไม่เอาถ้าเอาชัวร์เนี่ยเอาชินดีกว่าชินนะครับรีวายสองใบ ไปเดี๋ยวผมเก็บเอทรอซ่าเขาก่อนเลย โอเคไม่มีหลบนะครับ โอ้โหเก็บได้แน่นอนเดี๋ยวโคตร <laughs> ทำไมเขาบ้างขนาดนี้เนี่ย อ่ะเรียบร้อยครับ โอเคโดนตัดเลือดนะครับเจ็บ ตายไหมเนี่ย โอเคยังได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่เขาโดนตัดคิวนะโอ้สองอัน โอเคสวยครับมาเดี๋ยวเราต้องเก็บดัตเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมตัดคิวก่อนนะครับ จริงๆไม่ต้องตัดคิวก็ได้นะเดี๋ยวผมคอมโบเก็บดัตไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ ให้ดีวายนะครับเก็บราชาเทพสูร
残念。
เรียบร้อยพี่บันนะครับ <laughs> คือเอาจริง พี วี พี ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนเวลาเราใช้ skill เสร็จตัวมันจะบางนะ เรียบร้อยครับโอเคศัตรูยอมนะ โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับ Player Shin ตัวใหม่นี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า Player Shin ตัวนี้เนี่ยเอาจริงมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไว้ใช้เล่นเกมรุกให้กับทีมคอมมนุษย์ได้เลยนะแต่ก็อย่างที่บอกไปครับข้อเสียใหญ่ๆของ Player Shin หรือว่าคอมมนุษย์ตอนนี้เนี่ยก็คือค่าพลังของทีมเขาเนี่ยมันจะไม่สูงเพื่อนๆถ้าไปเจอคนที่แบบของแน่นจริงๆเนี่ยเราอาจจะโดนเปิดก่อนและถ้าเราโดนเก็บตั้งแต่ turn แรกเนี่ยบอกเลยว่าลำบากนะครับสำหรับทีมนี้นะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิว Gloxinia แอล อาร์ กันบ้างนะใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
それだけのこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニ